ภัตตาคารเล่งหง 1975 ที่นครสวรรค์ ดอนเจดีย์ปูชนียสถาน คือองค์พยานยามศึกลุกลานมาติดนคร องค์นเรศวรเจ้าเกณฑ์เหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์คันลานหลอนสรปะกับรามัน สวัสดีครับ ดอนเจดีย์กินเที่ยว วันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 วันนี้ดอนเจดีย์กินเที่ยวมาเช็คอินกันที่นครสวรรค์ เรามาสตาร์ทกันที่ภัตตาคารเล่งหง 1975 ที่นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแล้ว อันนี้ อ้าวบรรยากาศของภัตตาคารเล่งหง เเล่ง
เธอเอา ไอ้เป็ดปักกิ่งไป
เอาสิ
เขาบอกว่าเช็คอินเขามีโปรโมชั่นเช็คอินอะไรก็ไม่รู้
เช็คอินอะไรก็เช็คดิ
โปรเป็ดปักกิ่งครับ โปรเป็ดปักกิ่งจาก 999จะเหลือ 799 นะครับ เราหันมาใช้ถ่ายรูปก็ลงเฟซแล้วก็เช็คอินลงเล่งหงนครสวรรค์โต๊ะจีนครับ
อ๋อเช็คเลยถ้างั้นเช็คเลยจะได้
เดี๋ยวรออาหารมาก่อนก็ได้ครับ
โปร
อ๋อรอถ่าย
รอถ่ายอาหาร
ถ่าย
อาหารเช็ค
แล้วก็
อ๋อโอ้นี่ ก็มีโซนคาเฟ่ด้วยนะครับของภัตตาคารเล่งหงนี่
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ เป็นวุ้นเหรอคะ
มีวุ้นมะพร้าว
อ๋อวุ้นมันแม่
อ๋อ
อ๋อ
วุ้นวันแม่
กล่องใหญ่350กล่องกลาง150แล้วก็
มีคาเฟ่
อ๋อ โอ้
ครับ กาแฟกินแล้วเดี๋ยวไปกินที่อื่นนี่ขอดูก่อน อ๋อมันเป็นเหงื่อ
เดี๋ยวหนูเช็คก่อนก็ได้ค่ะพี่
เป็นเหงื่อ อันนี้วุ้นวันแม่ นี่ เป็นแบบพวงมาลัยเลยและอันนี้เป็นมะลิ นี่วุ้นวันแม่กล่องละ75ที่ภัตตาคารเล่งหง นครสวรรค์ ครับ อันนี้คือ วัดเขาคีรีวงศ์
สมเด็จพระพุทธชินราช
ที่
ชินสี
ชินสี
พระพุทธชินสี นี่เราไหว้องค์เล็กข้างในนี่
ตรงนู้นที่เจดีย์
ไปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ร้อนหน่อย
กากหมูแห้งภายใน1 ชั่วโมง
อ๋อถ้าเอารถนี่มันต้อง
ไปตีละครั้งนะเดินไปเลาะไปอะไรนะไปตีละครั้งตีละครั้งเนี่ยตรงนี้
ศาลาชมวิว เดี๋ยวเราค่อยไปชมวิวตรงด้านนู้น
ดูเป็น สวยอะ
ให้ครบอีกอันหนึ่ง
ยังมีอีกอันนึงโอ้
นี่ <laughs> ต้องให้ครบ เขาคีรีวงศ์ยอดเขาดาวดึงส์ เขาคีรีวงศ์ยอดเขา ศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือ อันนั้นก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือ
เราจะเห็นขึ้นไปดูข้างบนหรือว่า
เดี๋ยวไป
หรือว่าวนรอบไปก่อน
ครับ อันนี้วิวของวัดเขาคีรีวงศ์นะครับ ขึ้นมาบนยอดเขามองเห็นวิวรอบๆของนครสวรรค์เลย เป็นทุ่งโล่งเลยครับ พระนเรศวรนี่พระนเรศวร อันนี้ศาลสมเด็จพระนเรศวรที่วัดเขาคีรีวงศ์ เนี่ยมา ตรงนี้ร่มๆนะชมเมืองนะ ข้างนี้ช่างนี้ชมเมือง
ไม่เคยไปแฝงเลย
คิดว่าเลี้ยว
เขาบอกให้มาชม
ร่มๆนะ เป็นระเบียบนะเมืองอยู่ข้างนี้
เออข้าง
ข้างนี้เกษตร
ข้างนี้มีตึกข้างนี้ไม่มีตึก
นี่ด้านหลังภูเขานี่เป็นเกษตรกรรมหมดพอมาด้านหน้าของวัดเขาคีรีวงศ์นี่ก็เป็นเมืองนครสวรรค์ เมือง เราจะไปตรง น่าจะตรงนู้นนะ
อารมณ์เหมือนเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่
เขาดูแลสะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้านมาก ถ้าจะขึ้นต้องไปฝั่งนู้น
ไม่น่าใช่
ไม่นี่แค่นี้เอง ไปวนอีกรอบนึง วนอีกรอบ ก็ได้ มณฑปของที่วัดเขาชี ครับ ได้ครับ นี่เราขึ้นมาชั้น 2 ครับ มีทั้งหมด 4 ชั้น ขึ้นมาถึงชั้นบน ให้ดูวิวรอบๆ อันนี้เราก็มาแวะร้านนายตี๋ลูกชิ้นปลากายสามรส ที่นครสวรรค์เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่บ้าน ดูว่ารสชาติเป็นยังไง ครับ อันนี้เรามาที่ วัดศรีอุทุมพรที่ ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์ ก็มาสักการะสรีระ ของสังขารของหลวงพ่อจ้อย เป็นเกจิที่นครสวรรค์ ไม่มีทางเข้าฮะ ไม่มีทางขึ้นมีแต่บันได
มีแต่บันได เนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้ อันนี้ทางซ้าย รถเข็นขึ้นมาได้ป่ะครับ ไม่ได้ มีแต่บันได อันนี้ก็คือ อุโบสถของ เก็บ ร่างของหลวงพ่อจ้อย
ไหว้นอกนะ
ก็ ต้องขึ้นบันได
ที่เขาถ่ายเนี่ยเขาถ่ายมุมประตูเนี่ย
ต้องขึ้นบันไดไปไม่ได้
เข้ามาสู่ ตัวรู้นั่นเอง ฝึกรู้
พุทธชยันติศรีอุทุมพรอมรรัตนประชา
ละอารมณ์ชอบใจอารมณ์ไม่ชอบใจมันก็แบบไม่ว่า
อันนี้มันย้อนแสง
นี้ก็ เป็นความพิเศษก็แล้วแต่เรา พวกเราทุกคนไม่ได้นั่ง รับลมไปเป็นความพิเศษ มันจะมีอะไรลอยมาทางตาทางหู มันไม่ใช่ว่า แขกเดินมาเราไม่ต้อง ไป ทำอะไรมาก เดี๋ยวมันจะเป็นทุกข์ มีแขกเดินมาผ่านมาแล้วผ่านไป เรามีหน้าที่ดูเฉยๆอย่างเช่นนั่งสมาธิ มีหน้าที่ดูเฉยๆสมมติ เรานั่งดูลม เสียง เกียร์แผ่นเหล็กแจ๊กมันลอยมาแล้ว เราก็มีหน้าที่ฟัง เสร็จแล้วก็ดับไป
อุโบสถวัดศรีอุทุมพร 2ชั้นเสา100ต้น
ไม่มีหน้าที่ไปคิด ถ้าไปคิด เสียงน่ารำคาญจังเลยใครก็เคลียร์ตรงนี้กำลังนั่งสมาธิอยู่มันไม่ปรุงแต่งไปเรื่องเล็กๆเลย มีหน้าที่แค่ฟังมีหน้าที่แค่รู้อารมณ์แล้วก็ละไป
ยักษ์ เจดีย์มียักษ์ เอารถขึ้นได้นี่
ไม่มีหน้าที่ไปปรุงแต่ง
ไม่เป็นไรเดินเดิน
เดินเอาโอเค
เราก็สามารถละความคิดปรุงแต่งไปได้ว่าเป็นสุข นะ
เสา100ต้นนะ สวย มี เนี่ยเขาบอกว่ามีเสาเนี่ย
อ่าว่า
เสาเนี่ย100ต้น
เสาเนี่ยนะ
มี100ต้น
อ๋อลงทั้งหมด
รวมทั้งหมด ทุกต้นนะ
สวย ทำสไตล์พม่า
อ๋อแบบพระแบบทางเหนือเหนือหน่อยนะ
เออใช่เหมือนพม่า
พม่าเหนือเหนือ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ มีเสาทั้งหมด100ต้นทุกต้นนี่ตกแต่งเป็นกระเบื้อง ทั้งลาย รามเกียรติ์ พุทธศาสนาพญานาคเป็นส่วนใหญ่ ตามผนังก็แกะเป็นเรื่องราวของชาวบ้าน เรื่องราวของชาวบ้าน ชาดกต่างๆในพุทธศาสนา อะไร
ไม่งั้นก็โอนเข้าบัญชีวัดไปเลย
ไม่เป็นไรเราทำ20-30แล้วใส่กล่อง
ฮะ
ทางเข้าก็เป็นพระ ลีลากำแพงศอก กำแพงคืบ กำแพงนิ้ว โคนสมอพระโคนสมอ อันนี้ป้องกันภัยต่างๆป้องกันทั้งภัยทั่วไปไฟไหม้นะครับก็มีตามความเชื่อ อ๋อเป็นโรงเรียนปริยัติธรรมด้วย นี่ เป็นยักษ์เฝ้าทวาร ก็มีสองข้าง
จ้า จ้า ถ้าจะเอาแบบตรงนั้นกันไปก็คือ เขียนเราติดไปด้วยมันจะแตก
อันดับที่นี่มันโอน คนลงบัญชีไม่ได้
ไม่ใช่หนักที่เรากินเยอะ อาหารตอนนี้หนัก หนักน้ำ ใช่ไหม หนักเป็นน้ำ ไม่เป็นข้าวอ่ะ ไม่ได้
ได้ครับ
ไม่ได้